นี่นะทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิไปเบิ่ง ผาแยงเพื่อจะเอา เพื่อจะให้ป่าเข้ามานะ นำท่วมแล้ว นำท่วมแล้วตอนนี้ นี่นะทุกคน น้ำท่วมบ้านแล้ว มีโปมีป่าอะไรนะตอนนี้ นี่นะ เรากำลังจะไปนะ ที่เป็นแบบนี้ โอ้ ผ้าขาดไปแล้วทุกคน นำเข้ามานี่ นี่ทุกคน ปลดตัวนี้ เราจะมาปลดนี้เพื่อให้ปลาเข้ามาทุกคน นี่ <coughs> โอ้โห น้ำ <coughs> จะน้อยนี้มันจะเต็มนะทุกคน น้ำปลา โอ้ย น้ำปลา น้ำห้วย ตัวนั้นนะ ไหลเข้ามาเลย นี่ทุกคน ตะกี้หัน น้ำซ้ำนี่ฮะ มันจะแห้ง ถ้าน้ำเต็มหัน เขาจะกางมองแถวนี้ แต่อันนี้โอ้ขึบหมดทุกคน มันนี่ เขาจะกางมองแล้วก็ เขาจะขี่เรือ เพื่อหาเก็บแบบ เป็นแมงจีหล่อเลยอย่างเต็มเลยนะทุกคน นี่ นี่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  เดี๋ยวเราเดินไปใหญ่เดี๋ยวน้ำเต็มนะ เขาเจ้าจะ มากางมอง อยู่ในกลางเดินนี่ นี่นะทุกคน นี่ โอ้หนาว นี่นะทุกคน แต่แต่ซ้ำนี่หัน ยังบ่หลายนะ ถ้าหลายมันจะ นี่ต้นไม้เดิน หอดพูน เกือบเข้าเฮือนนะทุกคน แถวนี้หันเขาจะกางมอง ตะกี้ขี่เหือโอ้คักเลยตะกี้ นี่นี่ นี่นี่บ่มีเหืออยู่นี่ฮะ เขาจะขี่กระตกมันก็บ่คักมันจะเปียก ตะกี้โอ้คัก เมาลมใหญ่มาทางนั้น พายุมาเลยครับ เดี๋ยวเราคงได้กลับแล้วบัดนี้ เอาพายุมาแล้ว เดี๋ยวเราคงได้กลับก่อน เมาพายุมานะ ออกมาเลย นี่น้ำก็ได้ไหลเข้ามาเลยน้ำก็ เนาะทุกคน หนาว โอ้ ทางนั้นก็ โอ้พายุมาแล้ว กลับกลับกันทุกคน แล้วเราจะพยายามตอนต่อนะ โอ้ มาแล้ว อ๋อ นี่นะทุกคน นี่ นี่ นี่นะทุกคน ฝนก็จะประมาณนี้แหละยามฝน แต่ว่าบ่ฮอดบ่เข้าเฮือนนะ <coughs> มันมีเหวสูง <coughs> เหวสูงทุกคน แต่ว่าน้ำมันก็อยู่ประมาณถ้าถ้ายืนอยู่ซ้ำนี่มันก็ประมาณดุบหัวหรือว่าเพียงคอนี่แหละ แต่ว่ามันบ่เข้ามันสูงนะตรงนั้นตรงนั้นสูง นี่นะทุกคน นี่ต้นกระทันตะกี้เขาจะขี่เหือกินอยู่ต้นเลย ขี่เหือขามโอ้ หมากหลายอย่างนี้มันเฒ่าสิบสาวกว่าปีเลย บ่อนนี้เขาจะกางมองเดิน ปลาบ่มีแต่ปลาลูกปลาคอ ปลาเค็งนี่ซ้ำสิปดนะ หรือว่าภาษาไทยเอิ้นปลาเค็งปลาปลาหยังวะ ลืมนะไปโหบ่ นี่นะทุกคน นี่ ไปนี้ น้ำก็จะคันๆแน่นะครับ เพราะว่าจักน้ำเปื้อนน้ำยังมา นี่ เออเออมุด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  นี่อะไรก่อน นกก็หลายนกมันเป็นนกเขานกยำดง แถวนี้หันน้ำจะท่วมเบิดแถวนี้ฮะ น้ำท่วมเบิดแถวนี้ฮะ นี่นะทุกคน จะแนะนำกับเขามาประมาณเที่ยงน้ำก็จะเข้ามาแล้วครับ นี่นะนี่น้ำกำลังเข้ามาแทน น้ำกำลังเข้ามาแล้ว อืม <coughs> ประมาณตอนเที่ยงบ่ายโมงแล้วว่า โอ้บ่ถึงสำสบายโมงประมาณสิบสองโมงสิบเอ็ดโมงก็น้ำก็เต็มแล้วซ้ำนี่ฮะ นี่นะ เอามาเบิ่งน้ำแถวนี้น้ำท่วมเขา นะ นี่ นี่นี่ นี่น้ำกำลังเข้าแถวนี้ นี่ทุกคน น้ำก็โคตรเย็นเลย ในป่ายังซ้ำสิกินนะ อากลางมองก็ซ้ำสิปดนะทุกคน นี่มันอยู่แถวนี้ โอ้โห เย็น นะทุกคนนะ <coughs> ผ่านไปสามชั่วโมงน้ำท่วม ใน บ่อนนี้ก็เลิกกว่าวะ บุ๊บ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  นี่เขาจะใส่มอง น้ำท่วมนะฮะ นี่ว่าเรามัดยันใหม่ไปฮะ เด้ขี่ขี่เหือเลย ขี่คอน นี่หลังจากสามชั่วโมงผ่านไป น้ำกระท่วม อย่าอย่าซุกเขาลงกันโทรศัพท์มาตกบ่คุ้มนะ สองชั่วโมงผ่านไปน้ำท่วม นี่คืองูไม่ได้กินยา น้ำท่วมนะฮะ น้ำท่วม น้ำท่วมทุกปีเขาเจ้า เขาจะอยากมองไปได้อาบน้ำไป นี่นะฮะ เออเออเออหมดหมด นี่นะฮะ น้ำท่วมท่วมทุกปีนะแถวนี้ นี่นะ โอเค คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เบิ่ง น้ำท่วมนะทุกคน มีปลาหลายปลาขึ้นมาเขาเจ้ากะ
มีปลาโล
เออเออ
มีปลาโลมาเนี่ย
ปลาโลมายังแข่ จระเข้ก็สิมี เออเออหมดกัด นี่นะทุกคน ทั้งดมก็น้ำท่วมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย